สวัสดีครับพบกับ NutSuwannate_Trains ครับวันนี้ผมจะพามาชม การถ่ายรถไฟที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เริ่มด้วยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับที่ บริเวณใกล้สถานีทับสแกครับเป็นรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าสี่ หลังสวนธนบุรีครับ Ordinary Train Number two five four from หลังสวน to ธนบุรี ครับก็ผมมานั่งทานข้าวครับแล้วก็เจอโดยบังเอิญนะครับทำขบวนด้วยรถจักร จี เอ สี่ห้าห้าสาม นะครับแล้วก็ต่อมา เวลา บ่ายสามสิบสองนาทีนะครับช่วงระหว่างสถานีบางลวดประจวบคีรีขันธ์ครับเป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ Special Express Rail Car Number forty from สุราษฎร์ธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ หลังจากนั้นครับผมก็ เดินทางลงมาที่อำเภอบางสะพานต่อนะครับก็มาผ่านที่ ที่ว่าที่สถานีโคกตาหอมนะครับตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับก็สถานีนี้เนี่ยครับก็มีความพิเศษนะครับตรงที่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานีนะครับที่ว่า ได้ยกระดับนะครับจากที่หยุดรถมาเป็นหนึ่งมาเป็นสถานีแล้วก็ตรงใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวสถานีอยู่ใกล้ทะเลพอสมควรเลยนะครับ ที่มองไกลๆไปบนภูเขาก็เป็น เจดีย์ของวัดทางสายครับนี่แล้วก็เส้นทางครับ ตอนนี้เราจะต้องขับผ่านหน้าสถานีจะเห็นได้ว่ามีตัว ตัวชานสถานีนะครับแล้วก็มี ที่จอดรถครับมีแรมป์สำหรับรับส่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็มีพื้นที่พื้นที่จอดรถครับ ก็เยี่ยมเลยนะครับ ถัดมาครับก็ ช่วงค่ำนะครับผมก็แวะมาต่อที่สถานีบ้านกรูดนะครับ
ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที
เวลายี่สิบนาฬิกาเก้านาทีครับก็มีขบวนรถเข้าสู่สถานีบ้านกรูดครับเป็นรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกครับ Rapid Train Number one seven one from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to สุไหงโกลกครับซึ่งขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับก็ จะเข้ามาจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านกรูดนะครับแล้วก็สำหรับขบวน สองห้าสี่ เมื่อต้นคลิปนะครับเพิ่งทราบภายหลังครับว่า รถจักรดีเซล สี่ห้าห้าสาม นะครับชำรุดที่บางเข็มนะครับทำให้ล่าช้าไปถึง หก ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับ ขบวน สองห้าสี่ ในวันที่ผมได้ถ่ายนี้นะครับก็จะได้เห็นสี่ดีเซล สี่ห้าห้าสาม นะครับ ในสภาพก่อนที่จะไปชำรุดที่บางเข็มนะครับ ซึ่งตอนที่ผ่านทับสแกก็ ล่าช้าพอสมควรแล้วนะครับ นะครับว่าว่ากันไปครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เข้าสู่สถานีบ้านกรูดกันดีกว่าครับ ก็สำหรับตอนนี้ ค่อยๆเข้ามายังชานชาลาที่สามนะครับรถจักรทำการเป็น คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองสามศูนย์ นะครับก็ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวรอตอนรถออกตัวครับก็เดี๋ยวสังเกตกันดูอีกทีครับว่าผมพากผิดหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ พอรถเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาจะมีทัศนสัญญาณครับจากสถานีครับผม สังเกตเห็นนะครับว่า จะมีเจ้าหน้าที่ครับที่เขาคอยให้ทัศนสัญญาณครับเป็นสัญญาณไฟแดงไฟเขียวสำหรับให้ขบวนรถนะครับสังเกตเห็นได้ครับแล้วก็จอดหน้านี้นี่ครับ ทัศนสัญญาณไฟแดงนะครับ รถไฟเข้าจอดครับ ก็ จอดรับส่งผู้โดยสารก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับขบวนรถก็ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถนะครับผมเองก็ กดกล้องบันทึกไม่ทันตอนที่รถ ชักหวีดบีบแตรนะครับก็ จอดแป๊บเดียวจริงๆครับกดภาพนิ่งถ่ายทันแค่ภาพเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ ผคลครับ ทักทายด้วยนะครับก็ ขออนุญาตทักทาย กลับในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับเนี่ยครับตอนนี้รถขบวน 171 ออกเดินทางต่อแล้วนะครับ วันนี้ขบวนนี้ก็พ่วงมาทั้งหมด สิบเอ็ด คันนะครับก็ออกเดินทางต่อไปยังสถานีบางสะพานใหญ่ครับไปรับส่งผู้โดยสารครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆประมาณห้านาทีครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ